ผู้สูงอายุร้อง ถูกหลอกสวมสิทธิคนละครึ่ง-เราเที่ยวด้วยกัน เหยื่ออื้อ 23 คน ผู้สูงอายุขอนแก่น ตกเป็นเหยื่อเพียบ 23 ราย ถูกหลอกสวมสิทธิคนละครึ่ง-เราเที่ยวด้วยกัน แลกซิมมือถือฟรี พร้อมรับเงิน 200 บาท เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บ้านโนนค้อ ตำบลโคกงาม อำเภอบ้านฝางด จังหวัดขอนแก่น มีชาวบ้านซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ถูกมิจฉาชีพหลอกว่ามีเงินสนับสนุนจากรัฐบาล สำหรับคนที่ไม่ได้ไปเที่ยว จะได้รับเงินทั้งหมด 200 บาท ผู้สูงอายุหลงเชื่อว่ามีโครงการนี้จริง จึงนำบัตรประชาชนไปให้ พร้อมรับเงิน 200 บาทมา ก่อนจะมีบางรายที่ใช้ธนาคารกรุงไทย และตั้งค่าแจ้งเตือนไว้ พบว่ามีเงินเข้าออกบัญชี G-Wallet ของแอปพลิเคชันเป๋าตัง มีการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง และสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน โดยมีการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตัง และใช้จ่ายไปอย่างรวดเร็ว นายเอ นามสมมุติ อายุ 34 ปี ผู้เสียหาย กล่าวว่า แม่นำบัตรประจำตัวประชาชนของตนและคนในบ้านเพื่อไปรับเงินจำนวน 200 บาท โดยแม่รู้ข่าวมาจากคนในหมู่บ้านบอกต่อกันมาว่าให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนไปยื่นให้คุณครูคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน เพื่อรับเงินสวัสดิการการชดเชยจากโครงการของรัฐ และจะได้เงินสด 200 บาท พร้อมซิมมือถือฟรี ผู้เสียหายกล่าวต่อว่า หลังจากนำบัตรประจำตัวประชาชนไปลงทะเบียน ก็มีข้อความการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปเป๋าตังจากโครงการคนละครึ่ง แจ้งเตือนเข้ามายังมือถือของตน เพราะปกติตนจะใช้แอปธนาคารกรุงไทย และมีการแจ้งเตือนไว้ ทำให้ตนเกิดความสงสัย และย้อนดูข้อความการแจ้งเตือนของธนาคารทั้งหมด พบว่าตนไม่ได้ทำธุรกรรม หรือใช้สิทธิ์คนละครึ่งตามข้อความ ผู้เสียหายกล่าวอีกว่า ปกติสิทธิ์คนละครึ่งของตนจะถูกใช้ช่วงเวลาก่อน 7 นาฬิกา ทำให้ต้องตื่นแต่เช้าก่อน 7 นาฬิกา เพื่อมาใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ถ้าเกิดไม่ใช้สิทธิ์ก็จะถูกมิจฉาชีพใช้สิทธิ์ของเรา จึงฝากเตือนชาวบ้านที่ไม่มีลูกหลานคอยดูแล อย่าเห็นแก่เงินแค่100-200 บาท มันไม่คุ้มกับสิทธิ์ที่เราเสียไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านที่ถูกสวมสิทธิ์ทั้งหมดจำนวน 23 คน ได้มีการไปแจ้งความลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด